ต่อไปนี้แม่นเรื่องกุนบ่ฟังกำพระเจ้า เจ้าเอ๋ยเจ้า หาบาดเดียววันนี้ ถ้าปี้น้องใค่ฮู้บาปกรรมอันนี้ เป๋นมาจากไหน หื้อปี้น้องมาฟังบาปกรรมนี้อันนี้ เมื่อพระเจ้าหื้ออาดามและเอวาไปอยู่สวนอุทยาน พระเจ้าก็ได้บอกเขาสองคนนี้ว่า อยู่ในสวนนี้นี่มีกอไม้กอนึ่งนี่กิ๋นบ่ได้ พระเจ้าบ่หื้อกิ๋น ถ้าพวกเจ้ากิ๋นไปก็จะได้ต๋ายแล หาบาดเดียววันนี้ อยู่ต่อมา ผีก็มาจุกุนญิงนี่จื้อว่าเอวากิ๋นเบิ่ง ถ้าสูกิ๋นก็จะได้เหมือนพระเจ้า และเอวาบ่ฟังกำบอกไว้ของพระเจ้า แล้วไปฟังกำผี แล้วก็ได้กิ๋นหมากไม้ตี้พระเจ้าได้ห้ามไว้ แล้วเอาหื้อผัวกิ๋น หาบาดเดียววันนี้ เวลาสองคนนั้นได้กิ๋นแล้วก็ฮู้จักอาย ย้อนว่าโตและก๋ายของเขาบ่มีเสื้อเตียวนุ่ง เขาก็ได้เอาใบเดื่อมาเย็บ เฮ็ดเสื้อเตียวนุ่ง อยู่ต่อไปบ่หึงใบเดื่อก็มาแห้ง หุ้มห่อโตบ่กุ้ม อยู่ต่อมาพระเจ้าก็ได้มาหาเขาสองคนอยู่ในสวนอุทยาน หาบาดเดียววันนี้ เมื่อได้ฮู้เสียงเจ้า พระเจ้าก็ไปลี้อยู่หุ้มกอไม้ และพระเจ้าก็ได้ฮ้องหาเขาสองคนนั้นแล พระเจ้าก็ได้ถามเขาว่า สูไปลี้นี่อยู่ในหุ้มกอไม้เฮ็ดสัง สองคนนั้นก็ได้ตอบพระเจ้าว่า โอ้ โตข้อยย้านพระเจ้าจึงมาลี้อยู่นี่ พระเจ้าก็ได้จาว่า เป๋นสังและจะย้าน ย้อนว่าสูได้กิ๋นหมากไม้ตี้เฮาบ่หื้อนะกิ๋นนั้นกา หาบาดเดียววันนี้ กุนจายก็ได้ตอบพระเจ้าว่า กุนญิงนั้นแอ เอาหื้อเฮากิ๋น เฮาก็ได้กิ๋น และกุนญิงก็ได้ตอบพระเจ้าว่า ย้อนผีมาจุหื้อข้อยกิ๋น และพระเจ้าก็ได้ว่าด่าผี ต่อไปตางหน้าจะมีกุนนึ่งเจื้อจาติของเอวา จะมายำโหมึงหื้อแตก และพระเจ้าก็ได้บอกกุนญิงนั้นว่า เวลาสูเกิดลูกนี้หื้อสูเจ็บต๊อง ย้อนว่าสูนี่บ่ฟังกำเฮา หาบาดเดียววันนี้ แล้วพระเจ้าก็ได้ด่ากุนจายนั้นว่า หื้อสูได้เฮ็ดก๋านหนักและอาบเหื่อตางน้ำก่อน จึงจะได้กิ๋นข้าว เฮาปั้นเจ้าจากดิน แล้วก็หื้อเจ้ากลับไปเป๋นดินเหมือนเก่า ย้อนว่าอาดามและเอวานี่บ่ฟังกำของพระเจ้า แต่ว่าพระเจ้าก็ได้ฮักเขาอยู่ และพระเจ้าก็ได้เอาหนังแบ้มาหยิบเสื้อผ้าหื้อเขาได้นุ่ง แล้วพระเจ้าก็ได้ไล่เขาสองกุนออกจากสวนอุทยาน หาบาดเดียววันนี้ ย้อนว่าเขานี่บ่เจื้อกำของพระเจ้า จึงบ่ได้อยู่กับพระเจ้าต๋นนี้แล หาบาดเดียววันนี้ อันนี้แหละบาปกรรม จึงได้สืบจอมมาจ๋นเถิงเดี๋ยวนี้ และเฮ็ดหื้อกุนมีก๋านเกิดแก่และเจ็บต๋าย ตุ๊กข์ยากลำบาก ถ้าปี้น้องใค่ป๊นจากบาปกรรมอันนี้ ขอหื้อกุนตังหลายจุ่งมาเจื้อ พร้อมใจ๋กั๋นละ อันว่าพระเจ้าต๋นบุญต๋นนี้ จะมาโผดกุนเฮา หื้อได้ป๊นจากบาปกรรมอันนี้แล หาบาดเดียววันนี้ แล้วจะมีเจ้าต๋นบุญและต๋นนึ่ง จะมาแป๊ผี ถ้ากุนเฮาเจื้อพระเจ้าต๋นนี้ จะป๊นจากบาปและกรรม และผีตึงหมดตึงมวล บาดเดียววันนี้ ต่อไปนี้ปี้น้องบ่ต้องเจื้อผี เพราะผีมักจุหื้อคนเฮานี่ไปเลี้ยงมัน และเฮาก็จะได้เสียไก่ เสียหมู เสียโง และเสียควาย เงินคำนี่ก็ย้อนผีอันนี้ ขอหื้อปี้น้องตังหลายมาเจื้อเจ้าตุนบุญตุนนี้เน่อ ก็อย่างนี้แล้ว